สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับช่องน้องวุ้นพากินพาเที่ยวค่ะพี่น้องจ้า นี่ เมนูหยังพี่น้องมื้อนี้ สะออนนำแม่น้องวุ้นบ่ มื้อนี้ได้เห็ดโคนมาค่ะพี่น้องจ๋า ไปเก็บเองกับมือเลยนะคะ ไปเก็บเองกับมือ มื้อนี้เฮาสิบ่เฮ็ดเมนูค่ะพี่น้องจ๋า แต่เราจะมาทำความสะอาดเห็ดโคน ล้างเก็บรักษาไว้กินนานๆเด้อค่ะเด้อ แม่น้องวุ้นสิล้างแล้วก็ลวกไว้เนาะค่ะเนาะ สำหรับเห็ดโคนของเฮาไปเก็บมาเองเด้อค่ะ เบิ่งแต่ละดอก ตอนได้นี่ตูมเด้อพี่น้อง แม่น้องวุ้นก็ขูดขา ขูดขาแล้วก็แช่ตู้เย็นไว้ มื้อนี้สิมาล้างค่ะ มื้อวานนี่ขูดขาเมิดมื้อ ไปเก็บเองกับมือนะคะ นี่ไปเก็บกับพ่อน้องวุ้นจ้ะพี่น้องจ๋า ไปเก็บกับญาติที่จังหวัดตากเด้อค่ะเด้อ หลายค่ะพี่น้องจ๋า หมู่เดียวได้เป็นกระไตกระต่าเป็นหาบพี่น้อง นี่ค่ะ สำหรับเห็ดโคนของเฮามื้อนี้ แม่น้องวุ้นสิพาล้างแล้วก็มาลวก แล้วก็เก็บไว้ถ้ากินโดนๆเนาะค่ะเนาะ ไปเบิ่งวิธีล้างวิธีลวกเก็บรักษาของแม่น้องวุ้นเลยเนาะค่ะเนาะ ไปค่ะ ไปเบิ่งนำกันเลยจ้า ก่อนอื่นจะล้างก่อนเด้อค่ะเด้อ มาจ้าพี่น้องจ้า แม่น้องวุ้นก็สิเริ่มล้างเห็ดได้เด้อค่ะเด้อ เฮาก็สิแยกเห็ดถิ่มลงในซิงค์เลยจ้าพี่น้องจ้า เราขูดขาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ งามงามพี่น้องจ้า ดอกนี้งามๆเลย ล้างค่ะพี่น้อง มาเด้อพี่น้อง มาล้างซอยแม่น้องวุ้นหน่อย แม่น้องวุ้นก็สิล้างไปเรื่อยๆค่ะ จนแล้วหมด แล้วก็สิไปทำการลวกให้เบิ่งนะจ๊ะเนาะ ลวกเก็บใส่ถุงพลาสติกอัดช่องฟรีซไว้ค่ะ เก็บลงเลยค่ะพี่น้อง ให้มันแช่น้ำ ให้มันแช่น้ำ ให้ขี้โคลนมันหลุดออกนะจ๊ะ น้ำใส่จักหน่อยพี่น้อง เราจะล้างสักสองน้ำเนาะค่ะเนาะ นี่ก็สิล้างเสร็จก็สิให้เบิ่งนะคะ นี่ค่ะ ดอกสวยมากเลยนะคะ ค่ะ รอบแรกส่ำนี้ก่อนพี่น้อง เฮาบ่ต้องไปเฮ็ดอีหยังหลายดอกค่ะ เพราะว่าเฮาขูดขาแล้ว แล้วขี้ดินโคลนมันก็บ่ค่อยไปนั่นปานใด ก็จุ่มล้างถูเบาๆธรรมดาแบบนี้นะคะ แม่น้องวุ้นก็สิล้างเด้อค่ะ บัดนี้พี่น้องจ๋า ทำการล้างไปเรื่อยๆ จนเสร็จจั่งสิเอามาให้พี่น้องเบิ่งเนาะ เฮาก็สิล้างแบบนี้ล่ะค่ะ เราจะไม่ทำมันก็บ่ให้มันแตกนะคะ ค่อยถูแบบนี้จ้ะ จับดอกขึ้นมาแบบ ถ้าเป็นดอกบานเฮาก็ใส่มือถูเบาๆแบบนี้เด้อค่ะพี่น้องจ๋า นี่ค่ะ ล้างค่ะพี่น้องจ๋า มาค่ะ มาล้างเห็ดซอยแม่น้องวุ้นเลยจ้า นี่จ้าพี่น้องจ๋า หลังจากที่แม่น้องวุ้นล้างทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อย แม่น้องวุ้นสิแยกไปในโตเลยเด้อค่ะเด้อ อันนี้สิเป็นดอกตูมค่ะ นี่ดอกตูมนะคะ ส่วนถาดนั้นจะเป็นดอกบานค่ะ ดอกบานเนาะพี่น้องเนาะ ถ้านี่สิเป็นดอกมันมุ่นมันแตกค่ะพี่น้องจ๋า เห็ดอันนี้มันสิแข็งดี สิบ่ได้ถิ่มเลยเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ตัวนี้ก็จะเป็นที่มันแตกเหมือนกันนะคะ แม่น้องวุ้นก็สิไปต้มน้ำเดือดๆ แล้วก็ลวกไว้เนาะค่ะเนาะ ก็สิได้ประมาณนี้ค่ะพี่น้องจ๋า สำหรับเห็ดของแม่น้องวุ้นเนาะค่ะเนาะ ไปค่ะ บัดนี้ไปต้มน้ำแล้วก็ลวกไว้นำกันเลยจ้า ดอกตูมสวยๆ พี่น้องเบิ่งเนี่ย ดอกตูมก็ได้ถาดหนึ่ง ดอกบานก็ได้ถาดหนึ่ง ถาดใหญ่พูนถาดเด้อค่ะเด้อ อันนี้สิเป็นดอกมุ่น มันบ่ได้ถิ่มเลยเด้อค่ะเด้อ เพราะว่าเห็ดอันนี้มันสิล้างง่าย มันบ่เปราะค่ะพี่น้องจ๋า เฮาลูบๆๆ ไอ้ขี้ดินโคลนมันก็ออกเนาะค่ะเนาะ ไปค่ะ ไปต้มน้ำลวกกันเลยจ้า มาจ้าพี่น้องจ้า หลังจากที่แม่น้องวุ้นล้างเห็ดเรียบร้อยแล้วก็มาต้มน้ำ น้ำของเฮาเดือดแล้ว เฮาก็สินำเห็ดที่เราล้างไว้ลงไปนะคะ แม่น้องวุ้นจะลวกดอกตูมกันเด้อพี่น้องเด้อ เอาพวกที่เป็นดอกตูมก่อนเนาะ เทลงเลยล่ะพี่น้อง เดี๋ยวน้ำเห็ดก็ออกจ้าพี่น้องจ้า ลวกเก็บไว้ถ้ากินหลายๆ มื้อโดนๆ จ้าพี่น้องจ้า ลวกให้มันอ่อนมันสุกแล้วก็ตักขึ้นพักไว้ให้เย็นแล้วก็จั่งใส่ถุงเด้อพี่น้องเด้อ ฝนตกเด้อจ้า นี่จ้า ก็สิได้แบบนี้ค่ะพี่น้องจ้า พอมันสุกอ่อนลงเราก็จะเอาใช้กระชอนมาตักขึ้นเลยเด้อค่ะพี่น้องจ้า บัดนี้ นี่ก็สิได้เห็ดโคนลวก อันนี้เป็นดอกตูมมันเด้อค่ะ อ้วนๆ ใหญ่ๆ เฮาก็สิตักขึ้นพักให้มันเย็นจั่งสิแพ็คใส่ถุงเนาะจ้าเนาะ แม่น้องวุ้นก็สิเอากระชอนมาตักขึ้นเลยเด้อค่ะเด้อ ซุมดอกตูมมันเนาะค่ะเนาะ แล้วเฮาก็สิลวกดอกบานต่อเลยจ้า ไปค่ะ ไปเอากระชอนมาตักขึ้นเลยจ้า ตักเลยจ้าพี่น้องจ้า อุ้ย เสียงฝน นี่ค่ะ นี่ค่ะ ตักขึ้นแบบนี้ก็ไปพักไว้ให้มันเย็นจ้า เทเลยค่ะพี่น้องจ้า นี่ อันนี้เป็นดอกตูมนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะได้เห็ดโคนนะคะ เห็ดโคนลวกแบบนี้เด้อจ้าพี่น้องจ้า เฮาก็สิพักไว้ให้มันเย็นเนาะค่ะเนาะ จั่งสิมาแพ็คใส่ถุง บัดนี้เฮาก็สิไปเอาดอกบานมาลวกต่อเลยจ้า กะใส่น้ำอันเก่านี่นะคะพี่น้องจ้า เอาดอกบานลงเลยจ้า ดอกบานหลายน่าสิได้สองหม้อเด้อจ้าพี่น้องจ้า นี่ค่ะ ลวกให้สุกคือเก่าแหละจ้า ฝนตกพี่น้องจ้า มาค่ะ ดอกบานของเราก็สุกแล้ว ตักขึ้นคือเก่าละค่ะ ตักขึ้นแล้วก็พักให้เย็นเหมือนเดิม สวยนะคะ ขาใหญ่ๆ ดอกใหญ่ๆ เลยจ้ะ ตักขึ้นเลยจ้า ดอกบานนี่สิได้สองเทื่อแล้วพี่น้อง นี่ค่ะ โอ้ย ถ้าพี่ไม่ลงมูลตกขอโทษขออภัยหลายๆ จ้ะ ไปค่ะ เทพักไว้ค่ะ เทเลยค่ะ นี่ ดอกบานของเรานะจ๊ะ แล้วก็สิเอาลงรอบสองจ้า เพราะว่าเห็ดบานมันหลายพี่น้อง เอาลงเลยจ้า หม้อเก่าคือเก่าแหละจ้า นี่ เหลืออีกถาดหนึ่งก็สิเป็นเห็ดมุ่นจ้าพี่น้องจ้า ซุมมันแตกมันมุ่น นี่ค่ะ ลวกคือเก่าจ้าพี่น้องจ้า สุกก็สิตักพักไว้ให้มันเย็นจ้า มาจ้าพี่น้องจ้า ดอกบานหม้อสองของเฮาก็ได้แล้วจ้า ตักขึ้นเหมือนเดิมเลยจ้า น้ำเห็ดก็ออกมานำเรื่อยๆ น้ำก็ได้หลายพี่น้อง ตักขึ้นเลยจ้า ตักขึ้นพักไว้ให้เย็นคือเก่าจ้า นี่ไปจ้า เทเลยจ้า อันนี้เป็นดอกบานนะคะ พักไว้ให้เย็นค่ะ บัดนี้ดอกมุ่นดอกไอ้แตกค่ะพี่น้องจ๋า เฮาก็ใส่หม้อเก่าน้ำเก่าคือเก่าเด้อจ้าพี่น้องจ๋า เอาเลย อันนี้เป็นดอกมุ่นจ้าพี่น้องจ๋า ลวกไว้ ดอกมุ่นนี่ เอาไว้ถ้าซุป ไว้ถ้าไอ้ผัดกะเพราเนาะค่ะเนาะ แซ่บพี่น้องจ๋า ผัดกะเพรา ผัดน้ำมันหอยได้หมดจ้าพี่น้อง ดอกมุ่นแม่น้องวุ้นสิใส่หม้อเดียวเลยพี่น้องจ๋า อันนี้มันเป็นแบบ มันโรยแล้วล่ะค่ะพี่น้องจ๋า แต่ว่าได้เอามาแล้วเฮาก็ล้างเอาเนาะ ก็บ่มุ่นปานใดดอก เป็นดอกเป็นหยังอยู่ แต่ว่ามันแตกจ้าพี่น้อง ซุมนี่ นี่ค่ะ จ้า ลวกไว้แล้วจั่งมาเอาขึ้นจ้า มาค่ะ ดอกมุ่นดอกแตกของเฮาจ้าพี่น้อง มันก็งามอยู่เด้อค่ะ ลวกออกมาแล้วก็งามอยู่นี่จ้ะ ตักขึ้นพักไว้ให้เย็นเลยจ้า นี่จ้า ลวกออกมาแล้วก็สวยคือเก่าแหละพี่น้องนะ มันก็เป็นดอกคือเก่า ตักขึ้นเลยค่ะ พักสะเด็ดน้ำให้เย็นแล้วค่อยใส่ถุงนะจ๊ะ อันนี้เป็นดอกมุ่น ไว้ถ้าผัดกะเพรา ไว้ถ้าซุปค่ะพี่น้องจ๋า ผัดน้ำมันหอยได้หมดจ้ะ นี่จ้ะ พักไว้ให้เย็น เฮาจั่งสิมาบรรจุถุงจ้า นี่ค่ะพี่น้องจ๋า หลังจากที่ลวกเสร็จเรียบร้อยแล้ว แม่น้องวุ้นก็สิได้เห็ดโคนนะคะ ออกมาแบบนี้ อันนี้เป็นดอกตูมนะคะ ได้ถาดน้อยถาดหนึ่ง ดอกบานค่ะ ดอกบานเด้อค่ะเด้อ แล้วก็สิเป็นดอกมุ่นดอกแตกค่ะพี่น้องจ๋า ไปค่ะ บัดนี้เฮาก็สิเอาถุงพลาสติกเข้ามาแพ็คใส่ถุง แล้วก็เอาไปอัดฟรีซไว้เลยค่ะพี่น้องจ๋า ไปจ้า มาค่ะ บัดนี้ใส่ถุงร้อนนะคะ ใช้หนังยางมัดใส่ช่องฟรีซเลยค่ะ แม่น้องวุ้นก็สิเอาดอกตูมก่อนเลยเด้อจ้าเด้อ มาค่ะ เฮ็ดให้เบิ่งถุงแรกก่อนนะคะเนาะ หยุมใส่เลยค่ะ นี่ค่ะ แล้วใส่ถุงเรียงแบบนี้ เราก็เอาดอกที่เราเรียกไว้สวยๆ ไว้ข้างหน้ามันให้มันดูสวยงามนะจ๊ะเนาะ นี่ค่ะ ก็สิถุงดอกตูมก็สิได้ประมาณในสองถุงนี่แหละค่ะ นี่จ้ะ สวยมากๆ เลยค่ะพี่น้องจ๋า นี่ค่ะ แล้วก็ไล่อากาศออกให้หมดเลยค่ะ มัดแบบนี้พี่น้อง หนังยางมัดเลยจ้ะ ก็สิเฮ็ดต่อประมาณนี้ค่ะพี่น้องจ๋า สำหรับแกงครั้งหนึ่งนะคะ เฮ็ดกินครั้งหนึ่งเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ก็จะได้ออกมาแบบนี้นะคะ แม่น้องวุ้นก็จะทำจนหมดแล้วค่ะนี่ อันนี้ทำให้เป็นตัวอย่าง อันนี้เห็ดโคนตูมนะคะ นี่จ้า ไปค่ะ เฮ็ดให้มันเสร็จหมดเลยจ้า นี่จ้ะพี่น้องจ๋า เสร็จเป็นที่เรียบร้อยเนาะค่ะเนาะ สำหรับการเก็บรักษาเห็ดโคนไว้กินนานๆ เห็ดโคนหรือว่าเห็ดปวกบ้านเฮาเนาะค่ะเนาะ แม่น้องวุ้นก็ลวกทำความสะอาดแพ็คใส่ถุงเรียบร้อยเนาะค่ะเนาะ ก็สิได้เป็นเห็ดตูมสองถุง เห็ดบานสามถุง อันนี้เป็นเห็ดมุ่นค่ะ นี่ค่ะ ก็สิได้ออกมาแบบนี้ เฮาก็สิไปใส่ช่องฟรีซเนาะค่ะเนาะ เก็บไว้รักษากินโดนๆ อยากกินยามใดก็เอาออกมาแกงมาเฮ็ดอาหารเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ อย่าลืมเด้อค่ะเด้อ คันมักคันชอบคลิปของแม่น้องวุ้นก็แวะเวียนเข้ามาให้กำลังใจแม่น้องวุ้นแน่ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งกิ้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 ง ที่สำคัญลืมบ่ได้ค่ะพี่น้องจ๋า กดซับตะไคร้ให้ช่องน้องวุ้นพากินพาเที่ยวด้วยนะคะ สำหรับมื้อนี้แม่น้องวุ้นขอตัวลาไปก่อนค่ะ พบพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าจ้า คลิปนี้ก็อาจสิยาวแหน่จักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณหลายๆ จ้า